โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ Error Code 272 กันนะครับผมมาดูนะฮะคือจริงๆแล้วนะครับไอ้272 ตัวนี้นะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดมาจากที่ผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอ สอนหลบแบนของ Bypass ของ Byfron ใช่ไหมฮะใน EP 2เนี่ยนะครับซึ่งผมก็ได้ประกาศใน Discord ไปแล้วว่าให้ ทำการเนี่ยเอาออกไปนะครับผมนะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่า ประมาณ 30% นะครับคืออ่านใน Discord ผมแต่ว่าอีก 70% เนี่ยคือยังไม่อ่าน Discord ผมเลยนะฮะซึ่งผมประกาศด่วนที่สุดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะตอนประมาณเที่ยงนะครับผมประกาศไปแล้วว่าวิธี bypass ตัวเนี้ยมันโดนแก้ไขแล้วนะครับหากคุณนะครับเข้าเกม Roblox เนี่ยนะครับแล้วคุณขึ้น Error Code 272 เนี่ยนะฮะให้เอาสคริปต์ออกนะครับผมนั่นนะฮะก็คือลิงก์เนี่ยผมแปะไว้แล้วนะครับอธิบายให้ฟังง่ายๆครับ คือตรงนี้นะครับคือ เขาให้เนี่ยกดที่ Jigsaw ครับแล้วก็ไปที่คำว่า Tamper Monkey ครับ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับแล้วถ้าตัว Auto Z Next Channel ยังอยู่เนี่ยนะครับให้เรากดคลิกเข้าไปตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับพอเราคลิกเข้ามาแล้วกด delete เอ้ย exclude delete ครับผม delete เรียบร้อยนะฮะคือสคริปต์มันก็จะหายไปเลยนะฮะคือถ้าเราเข้าหน้าแดชบอร์ดเนี่ยทุกคน มันก็จะหายไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมลบตัวนี้ก่อนลบไปให้หมดเลยนะครับจริงๆเนี่ยตัว bypass ไปพวกนี้มันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะโดนแบนย้อนหลังด้วยนะครับเป็นแบบแบนเว็บนะครับถ้าคุณยังใส่เข้าไปอยู่นะฮะแต่คุณไม่ต้องห่วงครับถ้าคุณลบออกแล้วคุณก็ปลอดภัยได้เลยนะครับผมมาดูนะฮะคือหลังจากที่ลบสคริปต์เรียบร้อยแล้วนะครับทำยังไงต่อนะฮะสำหรับคนที่ ยังแบบว่ายังขึ้น272อยู่นะครับให้เรานะครับทำการกด Windows ปุ่ม Windows นะครับ Windows R นะครับจากนั้นนะตรงส่วนของ Run Terminal ตรงนี้นะครับให้เราเขียนว่า Control Panel นะครับผม แบบนี้เลยนะครับกดโอเคไปนะครับ พอเข้าถึงหน้านี้แล้วนะครับเรากดคลิกไปที่คำว่า uninstall โปรแกรมนะครับหรือว่าถอนการติดตั้งโปรแกรมนั่นเองนะครับผมจากนั้นฮะให้เรานะครับไปที่ส่วนของ Roblox Player for Windows 11 นะครับกดลบไปได้เลยนะครับ uninstall ไปได้เลยนะครับ พอมันขึ้นอย่างนี้นะครับก็คือลบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเราสคริปต์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคุณปลอดภัยแล้วคุณก็แค่เข้าเกมใดเกมหนึ่งครับแล้วคุณก็ดาวน์โหลดใหม่ได้เลยนะครับคุณก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมอันนี้ต้องรอสักครู่นะครับอันนี้เราไม่มี Roblox นะกดดาวน์โหลดไปก่อนแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมนะทุกคนนะส่วนใครที่ถามว่า Bloxstrap เนี่ยมันโดนแบนไหมนะฮะจริงๆแล้วผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ดีกว่านะครับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่โดนแบนกันนะครับก็ หายห่วงได้ครับเรื่องตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแบนจริงๆก็ลบ Bloxstrap ทิ้งไปได้เลยนะครับก็วิธีเดียวกันครับ เพียงแค่เรานะครับไปที่ Control Panel ครับแล้วเราไปที่ Bloxstrap นะซึ่งผมลบไปเรียบร้อยแล้วนะผมไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถไปลบกันได้เลยนี่ครับผมนะคลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับคือไวมากเนาะโอเคผมไปแล้วสวัสดีครับ